ไวเบ ไวเบ กูเก็บอะไรได้มาวะ ยังไม่จบอีกเหรอ เฮ้ย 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 โอ้โห เก็บไม่ทันไอ้เหี้ย เอ้ย นี่ไงถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ย สวัสดีครับ อยู่กับช่อง MargaritA Channel นะครับ วันนี้เนี่ยก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปรับชมรับฟัง Guild Hall ที่อัปเดตมาใหม่นะครับว่า มันลงยังไง และหน้าตาเป็นยังไง ลงยากขนาดนั้นไหม และการที่เรานัดกับเพื่อนๆรวมตัวกัน เปิดคนละหลายๆจอเนี่ยมันไหวไหม และคุ้มค่าที่จะลงหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันเนี่ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่วยสนับสนุนช่องง่ายๆด้วยปลายนิ้วครับผม และก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังกันเนี่ย ถ้าใครคิดว่ายังสู้ไม่ไหว ก็มีร้านเติมเกมมาแนะนำครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่นะครับ นี่เลย Pay to Win Top Up เติมโคตรถูก เติมโคตรไว เติมโคตรง่าย บริการ 24 ชั่วโมง มีเกมหลากหลายให้เลือกครับ เล่นเกมไหนอยู่เข้ามาช้อปปิ้งกันได้ และที่สำคัญเวลาเติมเนี่ยกรอกโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับ MARG เพื่อสนับสนุนไอ้ใจด้วยครับ เอาไว้เติมไข่นะทุกคน เอ้า ไปลุยกันต่อ เรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีอยู่ว่า war วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย guild high end พัก war ครับ แล้วมาบอกเอาซะวัน war เลย ทีนี้ผมก็เลยหากิลที่จะไป war ครับ แล้วช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ผมกำลัง stream เกมอยู่ ก็เลยไม่ว่าง งับกิลไหนได้ผมก็ไปกิลนั้นแหละ ก็เลยมาลงเอยกับกิลไวโซนั่นเองครับ นี่ไงถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ย ยังไม่ทันไปไหนเลย แม่งโดนไปแล้วหนึ่งเด้ง ก็หลังจากที่เรากดเข้า NPC ใน Guild Hall มาแล้วเนี่ย ด่านนี้คือด่านแรกครับ มันจะต้องสังเวยชีวิตคนก่อนหนึ่งเด้งนะครับ แล้วเราจะไปด่านต่อไปได้ เฮ้ยเดิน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  เฮีย map โคตรสวย โอ้ย มาดิ มาดิ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะหลังจากที่เราผ่านด่านแรกที่ต้องสังเวยชีวิตมาแล้วเนี่ย ด่านต่อไปก็คือการฆ่ามอนไอ้พวกเนี้ยให้ครบ 200 ตัวครับ ซึ่งไอ้พวก monster พวกเนี้ยมันก็จะมีโอกาส drop ไอ้อีลูที่เอาไว้อัปเกรดหินโดยเฉพาะครับ ซึ่งเป็นอันที่ผมเก็บได้ตะกี้นี้แหละ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำแหวนเนี่ย เราจะต้องหาแปน1และแปน2ในการผสมนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแหวน Attack เนี่ยก็จะใช้แหวนก็จะใช้แปน Warrior 1 และ 2แต่ถ้าเกิดเป็น M Attack ก็จะใช้ Astral 1 และ 2 แล้วก็ไอเหรียญคอนอะไรสักอย่างครับ 200 เหรียญในการทำแหวน แล้วก็ใช้ Elu ในการตีแหวนอีกทีนึง ซึ่งจะหาได้จากในนี้เท่านั้นครับ ไหนอะ เฮ้ย โอ้โห มาดิ เออ ชุบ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  โอ้ย ไวเบ ไวเบ กูเก็บอะไรได้มาวะ ยังไม่จบอีกเหรอ พิมพ์เขียวคืออะไรอ่ะเนี่ยแหละครับพิมพ์เขียวหรือแปนที่ผมบอกก่อนหน้านี้นี่แหละถ้าเกิดว่าหาแปน1และแปน2ครบนะครับเราก็จะเอาไปทำแหวนได้ซึ่งไอแปนที่ผมได้มาเนี่ยมันเป็นของสายเวทผมจะต้องหา warrior ทั้ง1และ2เพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าต้องลงใหม่ครับผมโดยชั้น3เมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็นบอสนะครับซึ่งเก่งเอาเรื่องเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีของพอสมควรพอมาถึงชั้นที่4นะครับก็ให้ฆ่ามอน200ตัวเหมือนเดิมแล้วก็ไปหาบอสไปลุย บอส มันแพ้เวทปะ ต้องเวทอย่างเดียวปะ โซเดสเข้าปะวะ โอเค เชี่ยเกิดมาเพื่อน็อตเลยดันเนี้ยดันนี้นักเวทแบกครับเพราะถ้าไอตัวเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดมันคือมอนก่อนเจอบอสในดันซาร่าถ้าจำไม่ผิดนะแต่ใดๆก็แล้วแต่ครับสายกายภาพเนี่ยตีเข้าทีละหนึ่งเพราะฉะนั้นจะต้องใช้เวทฆ่าเท่านั้นอย่าลืมพกนักเวทมาด้วยกิวใครคนไหนที่บูลลี่วิสาดหรือสกอร์ว่าเวทเบาๆเนี่ยไปง้อกลับมาเลยครับดันนี้ได้เกิดประโยชน์และห้องต่อไปมีกล่องอยู่4กล่อง ให้ไปถ่ายว่าในกล่องนั้น มีกุญแจกี่ดอก0 ถึง 9แต่ละกล่องจะไม่เหมือนกัน ได้กุญแจแล้วเอาไปใส่หิน2หินที่อยู่ห้องตรงกลางจะใส่ไม่เหมือนกันอีก ออกเลยได้ไหม คนในดิสเขาพูดมานะครับผมก็เลยมาทวนคำพูดเขาอีกทีนึงสรุปก็คือชั้นนี้เนี่ย จะมีกล่องอยู่ 4 กล่องนะครับ ตามมุมต่างๆ 4 ทิศ ซึ่งเราจะต้องไปกดสุ่ม 2 3 4 5 6 อะไรก็แล้วแต่ให้มันเปิดกล่องให้ได้ครับ พอเราสุ่มถูกเนี่ยเราก็จะได้กุญแจมาครับ เพื่อไปปลดเสาหินอีกห้องหนึ่งนะจำไว้นะ ใครเปิดกล่องตรงนี้ได้แล้วได้กุญแจมาเนี่ย คนนั้นต้องไปกดที่เสานะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเปิดไม่ได้ พอเราเปิดกล่องครบ 4 กล่องปุ๊บ เราก็จะต้องเดินขึ้นมาครับ แล้วมันจะมีเสาอยู่ 4 ต้นตามมุมเลยครับ ให้ไอคนที่เปิดกล่องห้องตะเกียะมากดคุยนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเปิดไม่ได้ อ่ะลองดูเป็นตัวอย่าง อย่างตะกี้เนี่ยผมเปิดได้กุญแจมา ผมก็เปิดได้ 1 เสาครับ ส่วนเสาอื่นเนี่ยผมจะเปิดไม่ได้แล้ว ก็คือใครมีกุญแจก็แยกๆกันไปเปิดแค่นั้นเอง หลังจากที่กดเสาครบ 4 ต้นเนี่ยให้เรามารอที่ตรงกลางนะ Last Boss มันจะโผล่มานะครับ บอกเลยว่าไอ้แม่งโหดชิบหายเลยบอสตัวเนี้ย ก็สมกับเป็น Last Boss ของดันดีครับ โดยที่น่ากลัวเลยเนี่ย มันจะมี skill Max Pain ครับ เหมือนไอ้บอสดันทอยคิมิเซมิอะไรวะจำชื่อไม่ได้แล้ว นั่นแหละไอตัวที่มันเป็นฝาแฝดอะครับ พอมันตัวทองปุ๊บอะเวลาเรา damage อะไรไปเนี่ย มันจะสะท้อน damage กลับมา splash ทั้งจอครับ จะทำให้ตายหมู่ เดี๋ยวรอดูในคลิปดูครับ ว่าบรรยากาศจะเป็นไง บอกเลยว่าโหดมาก ลุย กู Meteor รัวๆ หวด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  อุ้ยโดนแปะ เมื่อไหร่มันจะตายวะ เย็ดเข้ มึงเก่งจังวะ โอ้ย โอ้โห ฮึบ เฮ้ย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  ได้อะไรมา เด้งเกิด อะไรอ่ะ อันคาวคิง ถามจริงกูได้แค่นี้เหรอ โอเค เรามาสรุปกันเลยครับ คือถ้าเกิดว่าคนละหลายๆจออ่ะ ไม่น่าไหวนะ คือบอสมันโหดมากครับ แต่ถ้าเกิดว่าแบบเต็มกิล25 คน 30 คนอะไรอย่างเงี้ย มีภาพ ส่วนคำถามที่ว่าลงแล้วคุ้มไหม สำหรับผมนะ ณ ตอนเนี้ยมันคุ้มอยู่ครับ เพราะว่าไอ้แหวนนั้นอ่ะมันโหดจริงๆ แต่มันจำกัดลงได้แค่อาทิตย์ละครั้งครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องใช้วิธี all for one ก็คือใครตัวแบกอ่ะให้แม่งเก็บของให้หมดเลย ไม่อย่างนั้นอ่ะมันกระจายกระจายไปอ่ะ มันค่อนข้างเสียเวลาครับ แต่ก็จะเกิดคำถามอีก แล้วคนอื่นล่ะ ไม่ได้อะไรเลยนะ ของแม่งก็ไม่ค่อยเยอะ ก็นั่นแหละครับ อยู่ที่ตกลงกันแล้วว่าจะอะไรยังไง ถ้าถามว่า for guild การลงก็คุ้มครับ แต่ถ้าเกิดว่าแบบเป็น guild farm หรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะลำบากนิดนึงในการคุย แต่ถ้าเกิดว่าไม่ซีเรียสก็ลงไปเถอะครับ ใช้เวลาหน่อยแต่ว่ามันได้แน่นอน ก็แค่ลงไปเรื่อยๆ แล้วหาของซ่อม หาของตีบวกอะไรอย่างเงี้ย แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ของ cash เนี่ยมันเข้ามาตบเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่รีบทำก่อนเนี่ย พอมีไข่ใหม่ของใหม่มาเนี่ย มันก็จะตก patch ไปครับ เราก็จะเสียเวลาฟรี ฉะนั้นคำถามที่ว่ามันคุ้มไหม เพื่อนๆที่ดูคลิปเนี่ยก็คงรู้อยู่แล้วแหละครับ โอเค สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่เห็นว่ามาวอลไวโซทั้งๆที่มึงอยู่ไอเฮียไฮเอ็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นครับ เพราะว่าคนในกิลไวโซเนี่ยก็เป็นเพื่อนๆกันทั้งนั้นแหละ ส่วนใครที่อยากจะดูบรรยากาศ guild war ที่ผมไป war guild ไวโซเนี่ยไปย้อนดู stream ได้ครับ ส่วน war หน้าคิดว่าน่าจะกลับไป war ไฮเอ็นปกติแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ช่วงนี้จะทยอยลงคลิปแล้วครับ พอดีติดเกมอื่นอยู่ติดเกมมือถือ โอเค เจอกัน บ๊ายบาย